ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการร่วมมือกัน อรรถกถา กุรุงคมิคชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา พระองค์ได้นำเอาเรื่องของสัตว์สามสหายมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีสัตว์สามเผ่าพันธุ์ตั้งปฏิญญาเป็นสหายกัน คือกวาง นก และเต่า กวางหากินยอดไม้ใบหญ้าอยู่ที่ป่าละเมาะไม่ไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นัก นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ในป่าเดียวกับกวาง ส่วนเต่าอาศัยอยู่ในสระน้ำธรรมชาติที่ไม่ห่างจากสหายทั้งสอง สัตว์ทั้งสามต่างไปมาหาสู่และเอื้อเฟื้อต่อกันเสมอ เช้าวันหนึ่ง พรานที่มาหาเก็บของป่าและล่าสัตว์ในบริเวณนี้ ก็ได้เจอกับรอยเท้าของกวางที่ริมสระน้ำ พรานจึงทำบ่วงที่มีเกลียวแข็งแรงราวกับโซ่เหล็กดักไว้ ก่อนรุ่งสางวันถัดไป เมื่อกวางลงไปดื่มน้ำที่สระน้ำตามเคย จึงถูกบ่วงของพรานรัดข้อเท้าเอาไว้แน่นราวกับคีมเหล็ก ยิ่งกวางขยับ บ่วงก็ยิ่งรัดแน่น กวางร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อนกและเต่าได้ยินเสียงเพื่อนรักดังนั้น นกก็รีบบินลงมาจากยอดไม้ เต่าก็รีบคลานขึ้นมาจากสระ สามสหายปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี จึงจะทำให้บ่วงนี้ขาดได้ นกบอกกับเต่าว่า เต่า ท่านมีฟันอันแข็งแรง จงแทะบ่วงนี้ให้ขาดเถิด ถึงแม้มันจะแข็งแรง แน่นหนาเพียงใดก็ตาม ท่านจงพยายามเข้า ส่วนข้าพเจ้าจะไปดักถ่วงเวลาพรานเอาไว้ ไม่ให้พรานมาถึงที่นี่ง่ายๆ เมื่อเต่าเริ่มแทะบ่วง นกจึงบินไปคอยจับอยู่บนต้นไม้ในหมู่บ้าน สังเกตการอยู่ไกลๆ ว่าใครน่าจะเป็นพรานที่ทำบ่วงไว้ พอเห็นชายคนหนึ่งเปิดประตูจะออกจากบ้าน นกก็รู้ได้ว่าคนนี้แหละ จึงบินโฉบลงไปเกาะที่หัวแล้วเอาจะงอยปากจิกตี ดึงทึ้งผมนายพรานเป็นพัลวัน พรานตกใจเอามือป้องปัด นกก็บินหนีไปอย่างรวดเร็ว พรานเห็นท่าไม่ดีดังนั้นจึงคิดว่าฤกษ์ไม่ดีแล้วเราถูกนกกาลกินีจิกตีเอาแต่เช้า อย่าเพิ่งออกไปจะดีกว่า แล้วพรานจึงกลับเข้าบ้านไปนอนต่อ ส่วนนกก็ได้ย้ายไปเฝ้ารอที่ต้นไม้ไม่ห่างจากหลังบ้านของพรานแทน พอสายหน่อย พรานลุกจากที่นอน แล้วก็คิดว่าป่านนี้ไอ้นกกาลกินีนั้นคงไปแล้ว จึงออกจากบ้านอีกครั้ง แต่พอออกจากประตูหลังบ้าน นกที่เฝ้ามองอยู่บนต้นไม้เมื่อเห็นพรานเปิดประตูออกมา ก็โฉบลงไปจิกตีอีก พรานก็วิ่งหนีเข้าบ้านอีกครั้ง พรานเข้าไปนั่งอยู่ในบ้านของตนอีกครู่ใหญ่ๆ แล้วก็เริ่มคิดได้ว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ต้องมีอะไรสักอย่างเป็นแน่ ว่าแล้ว พรานก็เปิดประตูหน้าบ้านออกไปอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาถือหอกปลายแหลมพร้อมกับสวิงตาข่ายออกไปด้วยเพื่อเป็นการข่มขู่ ครั้นนกมองลงมาเห็นอย่างนั้นก็ไม่กล้าบินโฉบลงไป ด้วยกลัวภัยจะมาถึงตัว จึงรีบบินไปที่ริมสระเพื่อจะบอกเต่ากับกวางว่าพรานมาแล้ว เมื่อไปถึงเต่ากำลังกัดเกลียวบ่วง เหลืออีกเพียงเท่าเชือกเส้นเดียวเท่านั้นก็จะขาดแล้ว แต่เต่าก็อ่อนแรงเหลือเกิน ด้วยเชือกหนังนั้นเหนียวและทนทานมาก บัดนี้ฟันเต่าโยกคลอนแทบจะร่วง แม้เลือดจะกรบปาก แต่เต่าก็ยังมีมานะกัดต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เมื่อเชือกเกลียวสุดท้ายขาดผึง กวางก็กระโจนหนีออกไปได้อย่างหวุดหวิด จังหวะเดียวกันนั้น พรานก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาพร้อมกับอาวุธ นกรีบบินหนีขึ้นไปเกาะบนยอดไม้ ส่วนเต่านั้นทิ้งตัวลงนอนด้วยความบอบช้ำ พรานเห็นดังนั้น จึงรีบเข้าไปจับเต่าหงายท้องแล้วยัดใส่กระสอบที่ถือมา ผูกปากกระสอบ แล้วแขวนไว้ที่ตอไม้ใกล้ๆสระ พลางเข็นเคี้ยวว่า หน่อยแน่เจ้าเต่าตัวร้าย แกกล้ากัดบ่วงช่วยกวางงั้นหรือ ตายไปด้วยกันซะเถอะ แต่รอก่อน เดี๋ยวฉันจะมาจัดการกับแก แล้วพรานก็วิ่งไล่ตามกวางไป ส่วนกวางเมื่อวิ่งไปได้สักหน่อย ก็วกกลับมาดูเพื่อนเต่าด้วยความเป็นห่วง นกที่เกาะอยู่บนยอดไม้บอกกับกวางว่า เต่าสหายเราถูกจับใส่กระสอบแขวนไว้ที่ตอไม้ กวางจึงบอกกับนกว่า ข้าพเจ้าจะช่วยเต่าเอง แล้วกวางก็วิ่งไปล่อแวบๆให้พรานเห็น แล้วก็ทำท่าซวนเซเหมือนจะหมดแรง พรานเมื่อเห็นท่าทางดังนั้นก็เกิดแรงฮึด วิ่งไล่ตามกวางไปไกลจากตอไม้ที่แขวนเต่าไว้ ฝ่ายกวางก็แกล้งทำรอยเท้าไว้ให้พรานวิ่งตามไปเรื่อยๆ แต่ตนก็ได้ย้อนกลับมาที่ริมตลิ่งด้วยความเร็วดุจลมพัด ใช้เขาสอยกระสอบลงมาจากตอไม้ เมื่อกระสอบร่วงลงมาสู่พื้นดินแล้ว ก็เอาเขาขวิดกระสอบจนแตก แล้วเอาจมูกดุนๆเต่าออกมา ส่วนนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้คอยดูต้นทางให้ เมื่อทั้งสามชีวิตปลอดภัยแล้ว กวางกล่าวว่า ข้าพเจ้ารอดชีวิต เพราะพวกท่านทั้งสองช่วยเอาไว้ กิจที่ควรทำแก่สหาย พวกเราต่างก็ได้กระทำต่อกันและกันแล้ว พรานคงจะโกรธแค้นและคิดจะกลับมาจับพวกเราอีก เพราะฉะนั้นสหายนก ท่านจงพาลูกเล็กๆของท่านไปอยู่ที่ต้นไม้อื่นที่ไกลออกไป ส่วนเต่า ท่านก็จงอยู่แต่ในน้ำ เมื่อจะโผล่ขึ้นมาจงระวัง อย่าออกมาในเวลาที่พวกพรานมาล่าสัตว์ ส่วนตัวข้าพเจ้าเองนั้น ก็จะเข้าไปหากินในป่าลึกกว่านี้เช่นกัน แล้วสามสหายก็รีบแยกย้ายกันไป พรานเมื่อไล่ตามกวางไปจนสุดแรงล้า ก็กลับคืนมาที่ริมตลิ่งเหมือนเดิม เพื่อจะเอาเต่ากลับไปฆ่าทำอาหาร แต่พอพบกระสอบของตัวเองถูกขวิดจนแตกกระจาย ก็รู้ว่าตัวเองนั้นถูกหลอกซะแล้ว จึงกลับออกจากป่าด้วยความหงุดหงิด และเมื่อไหร่ที่ได้เข้าป่าล่าสัตว์ พรานก็จะแวะมาสอดส่องที่ริมสระนี้เสมอๆ ด้วยหวังจะพบกวางเต่าและนกอีก แต่ก็ไม่ได้พบสัตว์ทั้งสามอีกเลย โดยที่สัตว์ทั้งสามก็ไม่ได้ตัดความสนิทสนมกัน เมื่อมีโอกาส นกและกวางก็จะมาเยี่ยมเต่าเสมอๆ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้วพระองค์ตรัสว่า พรานในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ นกได้มาเป็นพระสารีบุตร เต่าได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ ส่วนกวางคือเราตถาคต